Salmon Podcast มันสดอร่อย
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นครั้งแรก
สองสาวสู่สองชายแท้
<laughs>
โอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้อยู่กับผมนะครับจัสนะครับ ตื่นเต้นจังเลยจริงๆผมง่วงแล้วแหละเพราะว่ารอนานมาก
เฮ้ยผมเข้าใจแล้วว่าแบบเข้าใจนิดๆนะ
ว่า
ว่าแบบไอ้เหมือนแบบเคยเห็นเพื่อนๆพี่ๆศิลปินที่เขาบอกว่าเวลาแบบ
อ่า
เล่นรอบดึกเนี่ยมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนแบบ Big Mountain แล้วแบบว่าเขาเล่นกันเขาอยากจับฉลากเล่นกันรอบแรกๆอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงท้ายๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่คือมันตื่นเต้นจนมันง่วงแล้วไง
ครับมัน
นะครับโอเคอ่ะ เราคุยอะไรกันก่อนดีอะ
เดี๋ยวพี่จับเลย <laughs> จับเลยก็ได้
เราจับฉลากก่อนกัน
อ๋ออ๋อผมชื่อเพลงนะครับสวัสดีครับ เป็นช่างภาพอยู่ Salmon House ครับ
จริงๆเพกเนี่ย เสพติด
เสพติดครับ
<laughs> เพกเสพติดอะไรครับ
<laughs> เสพติดอะไร หนังไหมผมเสพติดหนัง
เสพติดหนังก็ได้อ่ะเนี่ยเราก็อยู่กันกับช่างภาพเนาะ
<laughs> ชอบดูหนัง
ชอบดูหนัง
ก็ชอบแต่อาจจะไม่เท่าพี่จัดแต่ว่าผมว่าผมก็คงเป็นคนที่ชอบดูแหละ
อ๋อชอบใครเป็นพิเศษ
โอ้เยอะนะ ชอบไปเรื่อยเลยว่ะคือชอบหนังก่อนถ้าชอบเป็นพิเศษเนี่ยเนมไม่ได้แต่ผมว่าหนังอ่ะผมทรีมันเป็น
อ่า
activity หนึ่งอ่ะ
อ่า
คือไม่ต้องสนว่ามันจะเป็นหนังประเภทไหนหรือหนังอะไรคือถ้าว่างก็เป็น activity ที่แบบเหมือนไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็คือว่างก็คือไปดูได้
อ่า
ไม่ต้องดูไม่ต้องรู้หน้าหนัง
ไม่ต้องดูก่อนไม่ต้องรู้อะไรก่อน
ไม่ต้องรู้ก่อนไม่ต้อง trailer คือ
ลุยเลย
ถูกต้องไปดูได้แล้วมันก็จะส่งผลดีกับตัวเองเสมออะไรเงี้ย
อ่า เออ
เสพติด พี่อ่ะ
หนังเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือจริงๆอ่ะ
อืมอืม
บอกนี้เลยว่าชีวิตส่วนตัวผมเนี่ยไม่มี
อืม
<laughs> ไม่มีชีวิตส่วนตัวอะไรเลย
<laughs> อืม อืมอืมอืม
ผมเพื่อน
อืม
ไม่มี
อืมอืม
ไม่มีอะไรเลยชีวิตดูแต่หนังอย่างเดียวเลยครับ
อืม
จนชีวิตวัยรุ่นเนี่ยคือตอนนี้พอเราเริ่มแก่เนาะรู้สึกว่าเชื่อชีวิตวัยรุ่นเราไม่ได้ทำอะไรเลยวะเราไม่ได้แบบ
โห เชียโอเค
ไปซ่าไปสนุกไปอะไรคือดูแต่หนังอะไรเงี้ย
โอเค โอ้
จนรู้สึกว่าเนี่ยพอเริ่มแก่แล้วอยากจะซ่าแต่ก็แบบ
โอ้
มันแก่แล้วไงมันไม่
ดีแล้วพี่ ผมเนี่ยนะที่ตรงนั่นน่ะตรงข้ามกับพี่เลย
พี่จะชอบอะไรเป็นพิเศษปะคะ
อืม
<laughs> ชอบ ออปเพนไฮเมอร์นะชอบมากเลย
อ๋อ
เรื่องอื่นๆอาจจะไม่เท่าไหร่สิ่งแบบนี้ข้าวมันไก่ไม่เอาหนังได้ไหม
คุณเพกที่ยศชอบพูดใน UC ไอยศไอเลวมึงพูดถึงกูตลอดเลยเหรอกูไม่ได้เคยฟังมึงก็พูดถึงกูใช่ไหม
จริงๆอ่ะ
อือฮึ
วันนี้อยากคู่กับยศนะเพราะว่าหมั่นไส้มานานแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวผมเล่นเป็นยศแล้วกัน
<laughs> แก่นี่อายุเท่าไหร่คะตอนนี้32แล้วครับผม
โอเค
32อ่ะเพกจับบ้าง
โอเค
เราคุยอะไรกันดีอ่ะ
ได้เลย
32เดี๋ยวเขาจะหาว่ามันยังไม่แก่เลย
แม่
แม่
ว้าว แม่หวัดดี
แม่อะไรอ่ะ
วันนี้เพกมีสิทธิ์เมาอีกแล้วแม่ ขอโทษครับแม่
ชมคุณยศอีกแล้วอ่ะขั้นนิดหนึ่งยศผมว่ายศน่ะศัตรูเยอะแล้ว
อืมเยอะเกิน
นะตอนนี้เยอะเกิน
ใช่ของพี่นี่ยศนี่เป็นมุมยังไงบ้าง
เป็นมุมแบบ มันน่าหมั่นไส้อ่ะ
เออ
แฟนคลับมันเยอะอ่ะ แล้วมันไม่ใช่เราอิจฉาไง
เออ เออ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแฟนคลับเราไม่เยอะ
<laughs> ดารานำชาย
คือรายการใหม่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อืม เอาอีกแล้ว
เพิ่งเปิดปุ๊บ มาแล้วแฟนอาร์ต
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว นี่ผมทำมา2รายการ
มึงไปทำช่องของตัวเองเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ผมทำมา 2รายการ
ดารานำชาย อืม
ไม่เคยมี fan art เลย
อืม
เผลอๆมีคนมาด่าในคอมเมนต์อีก
โอ้โห ยศอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ต้นกล้าอยู่ตามสุดของหัว
ยศมันน้องที่น่ารักแต่ของผม
เอ้ย ไม่ผมรักต้นกล้านะต้นกล้านี่ผมรักที่สุดเลย
ต้อง อืม
ผมไม่เคยแกล้งต้นกล้าเลยผมพูดจริง <laughs> คือผมเฮ้ยทุกคนไปกินข้าวทุกคนแกล้งต้นกล้าหมดเลยผมไม่เคยแกล้งต้นกล้าเลย
อืมอืม อืมเดี๋ยวนะที่เราจับมาคือแม่นะพี่ไม่ได้ไอ้ยศ
นะครับ แม่
ไอ้ยศคือแม่เราไปแล้ว
แม่
แม่
แม่อะไรเดีย ผมรักแม่นะ
ผมรักแม่ แม่ผมน่าจะนอนแล้วเลี้ยงหมา เมื่อก่อนไม่ชอบหมาเลยครับอันสั้นๆเกี่ยวกับแม่เมื่อก่อนไม่ได้ชอบหมาเลยอยู่ดีปี2ปีนี้รับเลี้ยงหมาตอนโควิด
อ๋อ อืม
ชอบมากชอบกว่าลูกชายตัวเองแล้วตอนนี้เรียบร้อย
ก็
<laughs>
<laughs> แม่ผม
อืม
ไม่รู้ผมว่าแม่ผมก็ ผมไม่แม่ผมรักแม่ครับ <laughs> ผมจบแค่นี้แล้วกันผมไม่มีอะไรมากกว่านี้
อืม
<laughs> จับ ลูกพี่เพกวันนี้คล้ายพี่ยศมากเลย
ไอยศมันคล้ายกูไอยศมันคล้ายกูthis the sleepy duck ครับไอยศมันคล้ายผมนะผมพูดเลยว่าในออฟฟิศอะยศยังอีกเยอะ
อ๋ออันเอ้ยไอยศเนี่ยผมขออีกหน่อยแล้วกัน
เอ้ยพี่ยศ พี่ยศโทษที
คือ เคยมาคือผมมาพูดนะว่า
ไออะไรอีกอะ
<laughs>
<laughs> โอเค
คือผมพูดแล้วว่ามันจะต้องในออฟฟิศเนี้ยมีคนไม่น้อยแล้วมาคุยกับผมเรื่องรองเท้า
อืม
ทุกคนต้องโดนผมแปะหมดอะว่าเอ้ยซื้อคู่นี้ดิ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 ผมจะต้องแบบ ทุกคนไอยศก็มาเลยพี่ผมอยากได้คู่นี้มากตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็ให้กำลังใจไปเฮ้ยรองเท้าอะ ซื้อให้แพงไปเลยที่ชอบแล้วเอาเลย
อืมอืม
ผ่านไปเป็นปี ไม่ซื้อ
อืม
เจอกันวันนี้บอกว่าพี่ผมซื้อคู่อื่น
อืมโอ้ทั้งงานพี่ขายผมแล้ว ขายผมแบบมากเลย คือผมก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งที่เป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกัน
อ่า
พี่ยศเขาก็ถามตลอด DM พี่แบรนด์นี้ยังไง
อ่า
คือผมก็เชียร์คือเชียร์แบบเป็นพี่อะอะไรของดีเราก็ไม่ได้
อ่า อยากแนะนำให้เขาใช้
เราไม่ได้ชี้นำซีซัวอยู่แล้ว
ก็เลือกให้เขาดีแหละ
แล้วก็ดูชอบแล้วก็ดูพูดถึงสิ่งนี้บ่อยอะไรเงี้ยก็ดูน้องสนใจจริงๆก็บอกอยากให้เข้ามาลอง เป็นเหมือนตอนนั้นยศเหมือนหาแจ็คเก็ตอยู่แจ็คเก็ตแบบแจ็คเก็ตสูทอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเอาไปใส่แบบพูดตามออกงานที่เป็นดารานำชายของเขาอะ
อ่าอ่าอ่า
หาแจ็คเก็ตอะไรก็มาผมก็ส่งไปให้เขาดูว่าตัวนี้สิผลิตประเทศนี้อะไรเงี้ยปรากฏตัดภาพไปไม่เกินแบบ 3-4 วันอะเขาไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่ง ที่ผมไม่เคยพูดถึงเลย
แล้วเขามาถามเราทำไม
ใช่ แล้วเขาก็ดูชอบมาก
เออหรือเขาแค่อยากคุยกับเราเล่นๆอะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่ะอีกใบนึงจับขึ้นมา
อืม
ซีรีส์หรือหนังล่าสุดที่ดู
โอโอเค
อ่า
โอเค
ผมดูอะไรอ่ะผมก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ผมดูล่าสุดเลยอ่ะดูวันก่อนดู Untold ในสตรีมมิ่งเจ้าแดงอ่ะผมคอนเซปต์ผมเนาะไม่พูดชื่อค่าย
จริงเหรอเจ้าแดง
เจ้าแดง
เยาวราชอย่างเงี้ยพี่
<laughs> สตรีมมิ่งสิสตรีมมิ่งเจ้าแดงเนาะแล้วก็Untold
อ๋อ โอเค
มันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับกีฬาครับแล้วก็ในแต่ละตอนมันจะพูดถึงกีฬาว่าแบบ เรื่องแบบน่าตื่นเต้นในวงการกีฬาเช่นแบบเอ้ยมันเคยมีเหตุการณ์ตะลุมบอลที่สนามบาสมันเคยมีเรื่องแบบนักมวยหญิงเกือบถูกผัวเก่าฆ่าตายอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดคือตอนผมดูตอนเคทลินเจนเนอร์
อือฮึ อืม เป็นสารคดีที่มันจบในตอนนะพี่อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วเคทลินเจนเนอร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นพ่อของเคนดัลเจนเนอร์อะไรเงี้ยเลยนะแล้วก็แต่เขาอ่ะเป็นนักกีฬาที่แบบ
อืม
วัยหนุ่มนะก็เป็นโอลิมปิกที่แบบสุดยอดเหรียญทองเลยอะ
อืม
แต่ว่าพอถึงช่วงเวลาแก่ตัวมาเขาเหมือนกับคือเขากลายเป็นแบบ transgender อะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมว่าหนังมันซีรีส์มันมี
อืมอืมอืม
มิติมากเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งมีอยู่ในตอนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนั้น
ใช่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 
Untold
เรื่องอะไรนะฮะ Untold ครับผม UNTOLD นะครับก็จะเป็นซีรีส์หลายๆตอนเนี้ยก็สามารถดูได้ครับ
อืม
อ่ะเพกดูอะไร
อ๋อ ผมดู Shortcoming
เฮ้ย
สุดยอด
ชอบป่ะ
ชอบมากผมอาจจะดูเพราะว่าผมมานั่งฟังไลฟ์พี่กับเม้งวันนั้นน่ะ
อ๋อเอาวันนั้นเพกมานั่งตรงประตู
ที่ผมมานั่งตรงนั่งชิดพื้นนะผมก็เลย
<laughs>
รอบมันได้ก็เลยไปดูแล้วปรากฏชอบมากผมว่าอาจจะเป็น
อ๋อ อ่า
best of ปีนี้ของผมเลย
เฮ้ยยังไม่จบปีนะ
ผมไม่แน่มันชอบแบบพี่มันเหมือนแบบ
<laughs> อ๋ออ่ะ
ผมว่ามันอยู่ในช่องแบบ worst person อะไรเงี้ยแต่ว่า เรื่องที่เขาพูดหรือว่ามุกที่เขาเล่นเนี่ยมันผมรับได้หมดเลยเพราะมันเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับผู้กำกับอะไรเงี้ย
แล้ว มุกเอเชียนด้วยเนาะ
ใช่ผมโดนแล้วก็อีกสิ่งที่รู้สึก ก้อนใหญ่ๆเลยคือเชี่ยอยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากลองไปอยู่
อืม
ดูอะไรอยากลองไปแบบ
อยากจีบผู้หญิงผิวขาวดูบ้าง
ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ใช่
<laughs>
แต่อยากลองดูล่าสุด Shortcoming
ล่าสุดอ่ะจับ
โอเค ยอดแอด
<coughs> จริงข้างนอกเขาเมาส์อะไรกันอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะเราเห็นเขาชี้ๆแล้วก็มือหมับมือหมับมือหมับกัน
นั่นเลยดิ ไอ้แก๊ ป มึงพูดเรื่องอะไรกูได้ยินนะไอ้แก๊ป
<laughs>
อาหารบ้านเกิด โอ้โห โอเค
ผมเป็นคนกรุงเทพเลยอ่ะ
ผมเป็นคนกรุงเทพเหมือนกันทำไงดีผมกินข้าว
<laughs> ก็บะหมี่อะไรเงี้ย
ชอบที่สุดครัวอินเตอร์ครับข้าวผัดอาม่าที่สยาม ใครไม่เคยกินก็คือไปกินเลย
เออผมก็เนี่ยบะหมี่แถวบ้านข้าวแถวบ้าน
ตอนเกิดพี่
อาหารตาม
เพกใส่สูทออกมาเลยปะไม่ใช่ครับ สูทคือผ้าของแจ็คเก็ตกับกางเกงก็เป็นผ้าเดียวกันอย่างที่กูใส่เนี่ยเขาเรียกว่าแจ็คเก็ต วันนี้กูใส่ยีนเข้าใจไหม
เป็นแค่เสื้อแจ็คเก็ตนะ
เสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sport jacket เขาไม่เรียกว่าสูทนะ
นี่ไงไม่มีใครทำรายการการแต่งกายไง
Salmon Podcast อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเขาไม่เรียกว่าสูทถ้าสูทคือน้องพาดหมดเวลาแล้วเหรอโอ้โหไวมาก
อ้าวโอ้โหจริงๆเราก็มัน
โอเคขอบคุณครับ
เราก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
โอเค
กำลังวิชาที่ชอบเลยอ่ะ
โอเค
อดรู้เลยว่าชอบวิชาอะไร